หาไม่เจอเห็นแต่โถไข่ว่าไม่เห็นความสวยก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ มาแล้วอีกหนึ่งคนเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ยคราวนี้ตายแล้วจะให้ร้องเพลงน้องก็จะบ่นฉันอีกว่าจะให้ร้องอะไรหนายาวนะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เปลี่ยนเพลงก่อน ชื่ออะไรนะคะ โอ้มาซะชื่อเต็มเลยเอาชื่อเล่นๆก็พอลูก เอิร์ธชื่อน้องเอิร์ธนะคะ ชื่อน้องเอิร์ธ น้องเอิร์ธทำอะไรดีวันนี้ ไม่เอาเอานี่ดีกว่าสมัยเด็กๆเนี่ยพี่จำได้ว่าพี่ต้องท่องสูตรคูณทุกวันเลยพี่ขอสูตรคูณแม่สองกับแม่สามเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงเฮ้ยไม่ต้องเลยพี่เอาคนนี้คนเดียว อ่ะอธิบายให้น้องคิวอธิบายให้สูตรคูณแม่สองแม่สามท่องต่อรวดเลยนะ2 1 2แล้วไปถึงแม่สามนะโอเคป่ะ1 2 3เดี๋ยวเลยไม่เออเลยนะ